คุณอี้ครับถามนิดนึงว่าเมื่อวานเนี้ยทำไมแม่เขาถึงไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรทั้งสิ้นเลยยังสามารถที่จะ
อืม
มาเปิดหน้าแล้วก็ไลฟ์ สดกันได้อีกเขาดูไม่มีความเกรงกลัวอะไรทั้งสิ้นเลยนะตอนนี้
คือ พี่เชื่อไหมว่าเคยได้ยินเขาว่า multiverse ไหมครับ
ครับ
multiverse ครับ
อ่า multiverse
คือไหนๆพวกผมได้รับเรียกการเรียกว่า Avenger เนี่ยผมก็ไปให้สุดเลยนะฮะ
อ่า
multiverse เนี่ยคือพหุจักรวาลคือจักรวาลของเราเนี่ยมันมีหลายจักรวาล
ครับ
หนึ่งในจักรวาลนี่เขาเรียกว่าจักรวาลมุมกลับคือไม่ว่าในโลกมนุษย์เนี่ยเราจะเชื่อเรื่องอะไรจักรวาลนี้มันจะตรงกันข้ามเลยครับ จะตรงข้ามจะเป็นมุมกลับหมดเลยนะครับจากสีขาวจะกลายเป็นสีดำจะเป็นคนละเรื่องคนละราวอันนี้ผมว่าเขามาจาก จักรวาลมุมกลับ
อืม
เขามาจากจักรวาลอื่นเขาคิดไม่เหมือนเรา
อ๋อ อ๋อความคิดก็เลยไม่เหมือนกัน
อะไรที่โลกเราบอกว่าผิดเขาจะบอกว่าถูกอะไรที่เราบอกว่าถูกเขาจะบอกว่าผิดเนี่ยผมได้ข้อสรุปแล้วว่า
อืมสวนทางสวนทาง
เออมันมันคนละเรื่องกันนะฮะมันอยู่คนละจักรวาลกันครับ
ครับ
ครับเอาแล้วคุณอี้ครับแล้วอย่างที่บอกว่าคุณอี้เนี่ยดูแลเกี่ยวกับเรื่องเด็กมาตลอดเนี่ยเรามาดูถึงเคสของน้องเชื่อมจิตเนี่ยคุณอี้คิดว่าน้องเขาเนี่ยแบบมีปัญหาที่แบบจะต้องให้คนอื่นเนี่ยมาดูแลแทนพ่อแม่ไหม
มีแน่นอนครับข้อมีสามข้อนะครับแบบที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยกรณีที่ว่าเลวร้ายที่สุดก่อนคือกรณีที่พ่อแม่ถูกจับติดคุกดำเนินคดี นะครับไปเชื่อมจิตกันในเรือนจำนะฮะแม่เขาตอนนี้มีคนบอกว่าเป็นเป็นพระนางแม่เขามีคนยกย่องนะพระนางราชทัณฑ์เทวีเนี่ยนะชาวเต็กก็ตั้งให้ส่วน
ดีอ่ะ อ่า
ราชทัณฑ์เทวี
คุณพ่อเนี่ยเขาบอกว่า
อืม
เออ
เออเขาบอกว่าเป็นท้าวจตุโลกตารางทั้งสี่นะครับแต่ตอนนี้ก็จะไล่ตะเวนติดคุกสี่ทิศเลยนะฮะก็
ครับ
ครับ
อันแรกที่เลวร้ายสุดคือหลังจากนี้พ่อแม่ติดคุกทนายติดคุกนะครับลูกโดดเดี่ยว
ครับ
ถ้ามีญาติญาติเลี้ยงได้ก็เลี้ยงถ้าเลี้ยงไม่ได้ก็ เข้าสู่ระบบรัฐเลี้ยงดูนะครับก็คือกระทรวงการพัฒนาสังคมก็เข้ามาดูแล
อืม ครับ
อันที่สองเนี่ยถ้าหากว่าเลวร้ายรองลงมาแต่ก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่วิกฤตคือศาลอาจจะสั่งว่าต้องคุ้มครองเด็กแล้วห้ามเอาเด็กไปทำแสวงหาผลประโยชน์ห้ามไปเล่ขายลักษณะเนี้ยให้หยุดพฤติกรรมทั้งทุกอย่างแต่สิ่งที่ทำไว้เขาเรียก digital footprint แปลว่ารอยทีนไอ้รอยพิมพ์รอยพิมพ์ดิจิตอลเนี่ย ไม่ได้หมดไปด้วยไปไหนก็ถูกเพื่อนล้อเอ้ยเธอเชื่อมจิตกับฉันหรือเปล่าเอ้ยเชื่อมจิตหรือยังไอ้ไอ้เชื่อมจิตมาแล้วไอ้เชื่อมกล้วยดีกว่าถูกล้อถูกแซว
เออ เชื่อมกล้วยมีด้วยพี่
ตลอดตั้งแต่เด็ก อ่า
เออ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง